สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียมสามหกตัวละครเซิร์ฟของ จี เอ็ม ต้นผมลุงภูครับมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเคยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ชื่อว่าล่าบอสของไม่ตกวันนี้นะครับตั้งแต่เช้ามายันตอนเนี้ยนะครับยังไม่ตกอะไรเลย <laughs> มีแต่เวทกับเหล็กอุกาบาตกับพวกยอดเหล็กและก็ผลึกโลหิตทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือ skill แล้วก็ม้านะครับตั้งแต่เช้ามาเนี่ยยังไม่มีอะไรตกเลยนะครับตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ประมาณจะบ่ายสองแล้วนะครับไม่ตกก็เลยหาอะไรทำดีกว่าเพื่อทำคลิปลง TikTok นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วก็จะได้อัพลงที่ YouTube ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่สะดวกในการติดตามรับชมช่องทางไหนก็สามารถติดตามรับชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอารอบอสเกิดแป๊บหนึ่งนะครับผมจะทำจิตทหารขั้นหกนะครับพอดีผมทำจิตทหารขั้น ขั้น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  ขั้นห้าเสร็จแล้วนะครับขั้นห้าเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นขั้นหกที่ทำเสร็จแล้วสำหรับตัวนี้นะครับแต่นะครับผมจะทำรอไว้เพราะว่า ล่าบอสและเหล็กมันเหลือนะครับถ้าทำเสร็จแล้วนี่เหล็กที่มันเหลืออยู่นี่ก็จะได้ขายนะครับจะได้ขาย <laughs> เพื่อจะทำให้ชีวิตที่ในการล่าบอสมันดีขึ้นโอเคนะครับบอสเกิดตรงนี้พอดีนะครับก็ตรงนี้นะครับตัวนี้จะใช้ห้า ห้าอันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวจอมยุทธนี่จะใช้ห้าส่วนตัวกุนซือนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี่แต่ละตัวนี่จะใช้สี่ช่องนะครับเพราะว่ากุนซือนี่จะมีลูกแค่ สี่ตัวนะครับคุมลูกได้แค่สี่ช่องนะครับตามนี้เนาะนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ มีสี่ช่องนะครับที่จะเปิดก็นี้ก็จะเปิดประมาณเลเวลสองร้อยนะครับตอนนี้เราเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็อีกสิบอีกเท่าไหร่ อีกยี่สิบห้าใช่ไหมอีกยี่สิบห้า <laughs> นะครับน่าจะอีกหลายแพทอยู่นะครับกว่าจะเปิดแต่ว่าทำให้มันจบๆไว้นะครับทำมันจบๆไว้ถ้ามันจิตขั้นเจ็ดขั้นแปดมาเราค่อยหาเงินทำใหม่นะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่รีบ นะครับเอา นะครับ ตายซะแล้ว ดูดีๆนะครับถ้าแดงนี่อย่าเด็ดขาดนะครับไม่งั้นจะได้เสียค่าแค่สองพันนะครับ เดี๋ยวก็ดูดีๆนะครับกดไว้ปื๊ด นะครับ ก็ล่าแบบฝืนๆนะครับที่เคยคุยให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับเพราะว่าถ้าอยากล่าไม่ประหยัดตังค์ถ้าอยากล่าแบบประหยัดนี่ก็ใช้ นักรอบนะครับแต่ถ้าอยาก เล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับก็ชุดนี้ก็ยัดยัดไว้นะครับทองไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ นะครับถ้านักรอบนี้เขาจะ นิ่ง <laughs> อ่ะนะครับปึ๊บ นักรอบยังตายเฮ้ยกำลังโฆษณาอยู่ ยัดยัดไว้นะครับจะได้ไปทำคลิปต่อ ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาหน้านี้ปั๊บ พอดีตัวที่มีตังในตั้งของขายอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ที่ผมเอาไว้ปั้นลูกนะครับ เพื่อที่จะส่งลูกพวกนี้นะครับ ให้กับชุดที่ล่าบอสผมนะครับ อันนี้ผมทำจิตทหารขั้น ห้า นะครับ อันนี้นะครับ สาม ห้า สิบห้า ห้าตัวก็สิบห้าชิ้นนะครับ ที่เราต้องการอยู่ในจิตทหารขั้นหกนี่สำรองไว้เลเวลสองร้อยนี่อยู่ที่ สี่ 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 สิบหกนะครับ กุนซือมีอยู่สี่ตัวใช้สิบหกชิ้นนะครับ ก็นี่มีสิบห้านะครับ แล้วก็จอมยุทธอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับ สี่ สี่ สิบหก นะครับ สาม ห้า สิบห้า นี่มีอยู่สิบห้าชิ้นนะครับ แล้วก็อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ผมทำระดับห้าครบไว้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าต้องคือรอนี่จะทำระดับหกนะครับ สิ่งที่จะทำก็คือ มันต้องการอะไรมั่งนะ <laughs> ลืมเอานั้นมาใส่ เออ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวหาซื้อก่อนนะครับ ก็จะโชว์เหนือซะหน่อยนะครับ ของไม่ครบ ขายอะไรออกมั่งนะครับ ดูก่อนนะครับ ก็มี สามร้อย กว่า เอ็ม นะครับ สามร้อย กว่า เอ็ม ก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ เราก็ใจเย็นๆนะครับ เวลาขายของก็ขายไปเรื่อยในราคาที่มันไม่แพงนะครับ อันนี้ผมถ้าขายไม่ออกผมก็จะแลก หินซ่อมละนะครับ หิน หินซ่อมหรือว่าจะแลกเงินมังกรนะครับ ก็จะถ้ามันอันนึงไม่ อันนึงไม่ได้ แล้วก็เอาอันนึงแทนนะครับ เพื่อที่จะเอามาจุนเจือตี้เรานะครับ อย่าง เอ็ม ส่วนมากก็จะเก็บไว้หมุนนะครับ สิ่งที่ขาดอยู่ก็คือนะครับ อุกกาบาตนะครับ อันนี้มีแล้วนะครับ ก็อุกกาบาต ก็ต้องรอ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ซื้อ มาซื้อซื้อซื้อ ผมจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เงินมังกรนะครับ จะแถวนี้แหละนะครับ ก็จะส่วนมาก เราก็จะอยู่เอาราคาไม่เกิน เจ็ดแสน เนาะนะครับ เราเอาราคาไม่เกิน เจ็ดแสน นะครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ขาดอยู่ติ้งเดียวนะครับ สี่ร้อย กว่าอันนะ ดูก่อนนะครับ <laughs> อาจจะมี อี พี สอง นะนะครับ เพราะว่าต้องรอเราเอาเหล็กไร้ล้ออุกกาบาตอยู่ที่ตัวพวกนั้นมานะครับ ตัวในชุดล่าบอสผมลืมเอามานะครับ พอดีมันล่าบอสแล้วของมันไม่ตกก็เลยเออหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลากันนะนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่ตกก็ต้องยอมรับนะครับ ว่ามันไม่ตกจริงๆนะครับ มันไม่ตกก็คือไม่ตกเราก็อย่าไปซีเรียสนะครับ ก็ล่าไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปหงุดหงิด อันนี้สะบั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไฟ สิบ ปกป้อง สิบ นะครับ อันนี้เท่าไหร่เกียรติห้านะครับ แล้วก็ผ่านไปก่อนนะครับ อันไหนที่มันแพง ร้านไหนที่แพงแล้วก็ผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รีบร้อน เราก็ดูร้านที่มันสักหกสิบห้าเงี้ยพอดีนะครับ เพราะว่า เราก็กว่าเขาจะได้มาเนาะนะครับ กว่าเขาจะได้มานะครับ เงินมังกรเขาต้องลงกิจกรรมนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ แล้วแต่แต่ละคน นะครับ อันนี้ร้านชื่อว่า Big C อันนี้น่าสนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ Big C อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงต้นไม้แล้วก็เล็งไว้นะครับ เล็งไว้เนี่ยเล็งไว้นี่แถวนี้นะครับ จะได้หาจะได้หาง่ายๆรอบสองนะครับ เวลากลับมาไม่ <laughs> ที่ใช้เงินมังกรนี่เพราะว่าต้องการตัวนี้นะครับ ต้องการตัวเนี้ยนะครับ ต้องการตัวเนี้ย เนี่ยต้องการอันนี้นะครับ มาแลกมาเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ มาเปลี่ยนเป็นอันนี้ นะครับ ต้องการรับอันนี้มานะครับ เราก็หาไปเรื่อยๆนะครับ หาไปเรื่อยๆ นี่หนึ่งรูนะครับ ถ้าเป็น อย่างอื่นที่ไม่ใช่โจมตีนี่ผมซื้อแล้วนะร้านสังคังเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้ชอบมากเลยสองอันนี้นะครับ แต่ว่ามัน มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เราก็เริ่มไม่ได้ที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบใช้เท่าไหร่ก็เลยเออพอยืนบอสได้อยู่นะครับ เราก็ ผ่านไปก่อนนะครับ อันไหนที่มันไม่ได้ ไอ้จำเป็นอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ต้องรีบใช้นะครับ เราก็รอให้มันพร้อมๆนะครับ นานๆที่จะโผล่มาสักครั้งหนึ่งนะครับ ประดับตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบสอง หนึ่งรู ยี่สิบ เอ็ม หนึ่งร้อย เอ็ม วิ่งเจ็ดสิบเก้า เกือบ top top แปดสิบมั้ง นะครับ เซิร์ฟไอ้ม้าวิ่ง top น่าอยู่แปดสิบนะครับ น่าอยู่แปดสิบ เราก็หาไปเรื่อยๆนะครับปื๊ดนะครับ ช่วงนี้หินซ่อมถูกนะครับ ใครจะบวกของอะไรนี้ รีบบวกกันเลยนะครับ ผมก็ตี <laughs> ช่วงแรกๆมาผมตีเกือบทุกวันนี้หกห้าศูนย์เห็นสองล้านแล้วนะครับ เห็นสองล้านแล้ว นะครับ ราคาย่อมเยาราคาย่อมเยาไม่แพงนะครับ อันนี้เงิน ถ้าเอาตัวนี้แลก ถ้าเอานี้แลก แลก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  แลก เงินมังกรกับหินซ่อมนี่มันจะมีคนแลกไหม <laughs> ถ้าสามทับสามวิ่งท็อปมาเนี่ยโอ้ยฮาเลยแล้วเนี่ย นะครับ ตกให้ทีเถอะ นะครับ แป๊บหนึ่งนะนะครับ อาจจะมี วี สองนะครับ อันนี้ก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ อันนี้สองรูนะครับ อันนี้สองรูก็ถือว่าไม่แพงนะครับ คือกว่าจะเขาจะเปิดได้เนี่ยไม่ใช่เปิดง่ายๆนะครับ พวกเนี้ยนะครับ นะครับ กว่าจะเปิดได้ไม่ใช่เปิดง่ายๆ ร้านไหนเอ่ย ร้านไหนเอ่ย ปืด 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 อุ้ย อันนี้ โอ้ย ตืด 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 เนี่ย ซูม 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 นี่ อันนี้ถูกสุด เอ้ย อันนี้ถูกสุด อันหนึ่งอันนะครับ รับซ้ำก่อนชั้นยอด ห้า เอ็ม เนี่ยถูกนะ นะครับ เหล็ก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะครับพอดี ขอดูทั่วๆแป๊บหนึ่งนะครับ นานๆทีนะครับ เขาบอกว่าเป็นพ่อค้า เป็นพ่อค้าจะซื้อของนี่ต้องเลือกปลาให้ดีๆนะครับ อย่าเลือกปลาเน่า เดี๋ยวจะเศร้าใจทีหลัง นะครับ ถ้าเลือกปลาเน่าแล้วเศร้าใจทีหลังนะครับ อันนี้ก็มารวมร่างกันก็จะกลายเป็นบวกสิบสี่บวกสิบสี่รวมกันก็กลายเป็นบวกสิบห้านะครับ รวมกันเท่าไหร่เป็นสามร้อยกว่า เอ็ม ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะครับ แต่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 นะครับ ใครตายหรือตายหมดตี้แล้ว ไม่ใช่บอสตายนะผมตายหมดตี้ เอาใกล้ละใกล้ละนะครับใกล้ละ ใกล้แล้ว ก็คือถ้าเราทำนะครับ ถ้าเราทำทำไมผมต้องทำ พวกกิจทหารขั้นหกขั้นพวกนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลในการล่าบอส อันนี้ดูดีๆนะครับ ถ้าใครซื้อพวกเนี้ยนะครับ ดูดีๆ ไม่ใช่ราคา สิบห้า เอ็ม แล้วโดดใส่นะครับ ต้องดูได้มันเป็นองครักษ์นะนะครับ สุ่มสี่สุ่มห้าใส่เข้าไป <laughs> ซื้อเข้าไปใส่ไม่ได้นะครับ เสียเงินทิ้งนะครับ ดูดีๆนะครับ บางทีเนี่ย มันก็มีเหลี่ยมมีลายในการขายของเขาอยู่นะ คนที่ขายของนะครับ ก็ดูดีๆนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ จาก ตลาดที่ไม่มีมาเฟียนี่ว่ากันไปนะครับ น่าจะเท่านั้นนะครับเนาะ น่าจะเท่านั้น อ่ะ โอเค นะครับ ต่อไปก็ มีกี่ช่อง ตัวนี้มีกี่ช่องนะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปก็ได้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ ถอดก่อน รอประกาศ นะครับ เลือดเหลือเท่าไหร่ ถอดแล้วนะครับ เลือดเหลือแค่ สามหมื่นสามพัน นะครับ ใส่เข้าไปเลือดเป็นแสน อ่ะนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มา ฆ่ามันโอตายพอดี ความดีหกร้อยนะครับ ป้องกันยอดเหล็ก ยอดเหล็ก ยอดเหล็ก เนี่ยมันไม่ได้จริงๆนะ ไม่ใช่ผมว่างั้นงี้นะครับ มันไม่ตกให้เลยนะครับ ผมก็งงๆอยู่ว่า คือแมปเนี้ย ไม่รู้มัน มัน มันเป็นที่แมปหรือว่ามันเป็นที่ดวงของผมดวงจูอะพูดง่ายๆนะครับ <laughs> แต่ก็นานๆที่จะโผล่มาสักครั้งนะครับ พวกชุดพวกเนี้ยนะครับ แต่ก็ไม่น่าเป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมรวมเหล็กก่อน นะครับ เหล็กตัวนี้มีเท่าไหร่นะ ตัวนี้มีสามร้อย นะครับ จะให้จะได้ส่งนะครับ ส่งมานะครับ ตัวนี้รวมนะครับ ตอนนี้ สี่ร้อย เอาห้าหาร ห้า เท่าไหร่ได้สี่สิบ ห้าแปดนะครับ ได้แปดก้อน ได้แปดชิ้น เรามีทั้งหมด สิบห้า มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้มีเท่าไหร่ ตัวนี้มีสองร้อยนะครับ สองร้อย ตัวนี้มีเท่าไหร่ ตัวนี้มีสามร้อยนะครับ ตัวนี้มีสามร้อย ปึ๊บ แล้วก็เอามารวมกันก่อนนะครับ จะได้ไม่เดียวหลายที ก็ประมาณนี้นะครับ คือ คือผมก็เก็บไปเรื่อยๆ ผมล่าบอส ผมก็เก็บ เก็บ เก็บเล็ก เก็บน้อย เก็บเล็กผสมน้อย หลายเดือนเข้า หลายเดือนเข้า มันก็เยอะนะครับ มันก็เยอะเองนะครับ เมื่อมันเยอะ แล้วก็ เออ เวลาเราจะทำอะไรมันก็ทำง่ายนะครับ ปึ๊บ เราก็เดียวนะครับ เดียวปุ๊บ บอสเกิดละ ปึ๊บ เดี๋ยวไปส่ง ปึ๊บ มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวทำเท่านี้ก่อนนะครับ น่าจะ M M ไม่น่าพอนะครับ M สองร้อยกว่า ไม่น่า ไม่น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปส่งก่อน เอาตัวนี้กดเข้าตี้ก่อน ปึ๊บ กดเข้าติดตามไว้ ตัวนี้มีเท่าไหร่ นี่มีสองร้อยกว่า มีร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับ ตัวนี้มีเท่าไหร่ ตัวนี้มีสี่ร้อยนะครับ ตัวนี้มีสามร้อย อ่า โอเค นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไงจะเสร็จแล้วนะครับ ก็คือตั้งใจทำนะครับ เพราะว่ากว่าจะเก็บได้เนี่ยทำแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทำแป๊บเดียวได้เลยนะครับ บางครั้งเนี่ยมีเงินเนี่ย แต่ว่าของในตลาดมันไม่มีให้เรา มันก็ทำไม่ได้นะครับ มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการทำก็ต้องทำไปเรื่อยๆแหละครับ ตามทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆครบเองนะครับ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ ปื๊ด ห้าร้อย หกร้อย ปึ๊บ อันนี้ได้จากการล่าบอสล้วนๆเลยนะครับ พวกนี้เหล็ก <laughs> ก็คือประหยัดได้เยอะนะครับ ประหยัดได้เยอะ ประหยัดได้เยอะนะครับ บางทีก็เอาไว้เป็นก๊อกสุดท้ายนะครับ เวลาจนมา อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปส่งแป๊บนึงนะครับมีเหล็กอุกกาบาตทั้งหมดเท่าไหร่ มองไม่เห็น แต่ร้อยหลอมมีอยู่ หนึ่งพันหก นะครับ ร้อยหลอมมีอยู่ หนึ่งพันหก นะครับ ร้อยหลอม เกาะเยอะมากนะครับ รอเกมมาให้ย่อย อุกกาบาตเอ่ย อุกกาบาตเอ่ย อยู่ไหนเนี่ย เอา ตัวนี้ไง อุกกาบาตพันเจ็ดนะครับ อุกกาบาตพันเจ็ด เราก็จะมีตัวนี้อยู่เดี๋ยวไว้ที่หลังนะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็ตรงนี้เรามารวมได้นะครับ เนี่ย พวกนี้มารวมได้นะครับ พวกนี้มารวมรวมที่หลังได้ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำ อี พี สอง ให้เพื่อนๆได้รับชมดูกันแล้วกันนะครับ ช่วงในการรวมว่าจะเงิน สองร้อย สามร้อย เอ็ม นี้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วจะพอหรือไม่ นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ ก็ไปออโต้บายนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับปึ๊บ